ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้มารู้จักกับ วงจรมอเตอร์สตาร์ทนะครับอันนี้คือมอเตอร์สตาร์ทนะ หลักการทำงานคร่าวๆอันนี้คือ ขดลวดอาร์เมเจอร์นะ อันนี้คือ field coil นะครับ เรามารู้จักกับ หลักการคร่าวๆอันนี้คือแปรงถ่านนะครับนี่คือแปรงถ่านหลักการคร่าวๆนะครับ คือไฟ 12 โวลต์เข้ามาขั้ว C ขั้ว B นะครับขออภัย มาเข้าขั้ว B แล้วก็มารออยู่ตรงนี้ แล้วไฟ 12 โวลต์จากขั้ว ST เมื่อเราบิดกุญแจ ตำแหน่งสวิตช์สตาร์ทเรา ขั้ว ST เนี่ยครับ ไฟ 12 โวลต์จะเข้าขดลวดดึงกับขดลวดยึดนะครับแล้วก็ดึงหน้า contact ให้ติดกันแล้วก็ ไฟ 12 โวลต์จากขั้ว 30 เนี่ยหรือขั้ว B เนี่ย ก็ มาต่อเข้ามาขดลวด field coil สองข้างเนี้ยลงกาวเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ ในขณะเดียวกันก็เข้าขดลวด อาร์เมเจอร์ขดลวดอาร์เมเจอร์นี้มีหลายขดนะครับนี่ผม ทำเพื่อผมเขียนขดเดียวเฉยๆนะปกติมีหลายขดนะ มีประมาณสัก 4-5 ขดนะครับแล้วก็ 12 โวลต์ไหลมานี่ก็ลงกาวตรงนี้นะครับ ลงกาวเข้าแปรงถ่านแล้วก็ทำ ไปที่ขดลวดอาร์เมเจอร์แล้วก็ ออกที่แปรงถ่าน แล้วก็อันนี้คือแปรงถ่านนะครับอันนี้คือแปรงถ่านสี่ตัว แล้วก็ มาลงกาวที่นี่ในเมื่อ field coil ก็เป็นแม่เหล็ก เป็นสนามแม่เหล็กอาร์เมเจอร์ก็เป็นสนามแม่เหล็กแม่เหล็กไหลผ่านกับตัดกับแม่เหล็กก็คือเป็นพลังงานกลก็ จะไปก้ามปูก็จะสไลด์เฟืองขับตัวนี้ออกไปชนกับไปขับ flywheel รถยนต์ก็หมุนนะครับ ก้ามปูนี้มีขดลวดดึงกับขดลวดยึดนี้จะดึง อีกข้างหนึ่งของก้ามปูนะครับอีกข้างหนึ่งกระเดื่อง หรือว่า ทางนี้นะครับ ให้มัน เข้ามาแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็สไลด์เฟืองขับตัวนี้ออกไปขบกับ flywheel นะครับ อันนี้ก็ขอ สวัสดีแต่เพียงเท่านี้คลิปนี้เพื่อสังคมนะครับเดี๋ยวผมจะอัด คลิป แบบเฟือง วงจรสตาร์ทแบบนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือวงจร ในมอเตอร์สตาร์ทนะครับ หลักการทำงานนะครับสวัสดีครับ